มนุษย์เอ๋ย เจ้าคงลืมไปว่า เจ้ามีความตายเป็นดั่งเงาติดตามตัว เจ้ามีความตายเป็นเพื่อนสนิทที่อยู่ทุกลมหายใจ แล้วเจ้าจะโลภมากไปใหญ่ ในเมื่อเจ้าตายก็ไปได้แต่ชั่วกับดี ลองจินตนาการดูนะครับ หากเราใช้ชีวิตให้เหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้าย สิ่งแรกที่เราคิดจะทำคืออะไร แน่นอน เราคงไม่คิดจะไปทำงานเพื่อแลกเงิน เพราะเงินทองเอาไปใช้ในโลกหน้าไม่ได้ สิ่งแรกๆที่น่าทำคือ การไปอยู่กับคนที่เรารัก วันสุดท้ายคือวันที่ต้องการความสงบสุขที่สุด ไม่ใช่วันที่บ้าทำงานเพื่อสนองตัณหาที่ไม่เคยพอ จงเตือนสติตนเองทุกวัน ว่าวันนี้ทำดีอะไรบ้าง ได้ฝากรอยยิ้มและเสียงหัวเราะไว้กับใครบ้างหรือยัง